มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ขอชุกร อาลาขอความสันติความเมตตาและการอภัย จากอัลลอฮฺตะอาลาจง ประสบกับท่านพี่น้อง ที่นั่งอยู่ที่นี่และพี่น้องที่ ติดตามรายการ ที่ อาจารย์นลิมเขาได้จัดไว้ ตั้งแต่เดือนมีนาจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้เวลา พอสมควรนะฮะ แล้วก็สี่สิบกว่าครั้งก็ถือว่า เป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องที่ ติดตามรายการนะครับ และคืนนี้ก็ เราก็มาถือว่า มันเป็น ศุกร์หนึ่ง นับถอยหลังนั่นก็ถือก็ถือว่า เป็นศุกร์สุดท้ายของ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็อีก สองสามวันเราก็ขึ้นพศใหม่ การว่า ส่งท้ายกับ ต้อนรับของใหม่นะฮะ ครับก็คืนนี้ก็ คงพวกเราก็ได้จะได้พิจารณากันนะครับว่า ตั้งแต่เดือนมีนาถึงมาวันนี้ ที่เราติดตามรายการอยู่นั้นถามว่า เรามีอะไรดีบ้าง เราได้อะไรไปบ้าง เพราะนั้นที่ มันมีคำอยู่ว่าอับดอลุนนัสอะกอลุนนัสมนุษย์ที่ดีคือมนุษย์ที่มีปัญญา มนุษย์ดีทุกคนมันมีดีดีมากดีเลิศดีเยี่ยม แต่เราจะไปตกว่าดีตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่าง พูดไป บางท่านก็ยังไม่รู้ ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็น นะ บางสิ่งบางอย่างก็ เราก็ได้กันมาแล้วถือว่าไอ้สบาย วิชานี้สบายนะครับ เพราะนั้น เมื่อตะกี้เนี่ยอาจารย์คำแมนก็ได้พูดเรื่อง คำว่า วิชาตาสวุป นะ คำว่าตาสวุปคืออะไรท่านก็อธิบายไปแล้วนะฮะ ผมก็จะเพิ่มเติมไปสักนิดหนึ่งนะครับ เจ็บเล็กก็ อาจารย์นลิมของเรา จากภาพ ก็ท่านก็ได้พูดเรื่อง กะลิมะห์ และภาคผลของกะลิมะห์ เราจะได้รับเท่าไหร่ สำหรับพี่น้อง ที่ได้เรียนได้ผ่านวิชาตอริกอฮ์ แต่ว่าบ้านเราก็เรียกตอริกัต แต่ตัวจริงๆแล้วคือตอริกอฮ์เพราะว่ามันเป็นตาเรือนหาตัวหลัง นะฮะ วันนั้นนะวันนี้ก็ แล้วแต่คนที่เขาจะพูดคนที่ให้ร้ายก็ก็พูดไปอย่างนึงคนที่ให้ดีก็พูดไปอีกอย่าง นะคนชอบก็คนไม่ชอบ เพราะนั้นนะวันนี้อยู่บนหน้าแผ่นดินนี้คนชอบทั้งหมดมันก็ไม่มีหรอก นะ ต้องมีคนไม่ชอบ นะคนเราเนี่ยอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ก็มีทั้งบุญทั้งบาป นะบุญทั้งหมดมันก็ไม่มีบาปทั้งหมดมันก็ไม่มี เพราะนั้นที่เราจะต้องไปขึ้นตาชั่งในวันกิยามะห์เนี่ย นะอัลลอฮฺตะอาลาเตรียมตาชั่งไว้แล้วนะ มนุษย์นี่มีสามจำพวก นะ จำพวกที่หนึ่งดีมากไม่ต้องชั่ง ไอ้พวกที่สองก็ชั่วมากก็ไม่ต้องชั่ง ไอ้พวกที่สามมีทั้งดีทั้งชั่วอันนี้เลยต้องขึ้นตาชั่ง นะ เดี๋ยวถ้าไม่ขึ้นตาชั่งมันไม่อเด่นนะไม่ยุติธรรม นะแต่ที่จริงแล้วอัลลอฮ์ยุติธรรมหมด อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าเจ้านึกเราก็รู้แล้ว ยังไม่ได้ทำที่นึกรู้แล้ว นะเหมือนพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้คืนนี้ต้องไป มัดดาซาของ โคลีมมีรายการนี่ก็ได้แล้วบุญอ่ะ เพราะนั้นแต่ผลบุญนี่ง่ายหรอกได้ง่ายๆจะไม่ได้ผลบุญมันก็ง่ายเหมือนกัน <laughs> นะ เพราะนั้นวันนี้ของคู่กัน กลางคืนคู่กลางวันผู้หญิงคู่กับผู้ชายนะ ดวงเดือนกับดวงอาทิตย์นะ นะ ฟ้ากับแผ่นดินมันคู่กันนะครับ เพราะนั้นในวันนี้ก็ ผมก็ จะสรุปไปทั้งสองท่าน ก็สรุปไม่หมดหรอกนะเพราะมีเวลาน้อยถ้าสรุปไม่หมดต้องใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆนะ เสร็จแล้วก็คืนนี้ไม่สบายอยู่ด้วยนะครับ แต่เอาสักสักนิดหนึ่งพอ เราเข้าใจ เรื่องอิหม่านก็อาจารย์กำแมงก็พูดมาแล้วว่าอิหม่านเนี่ยว่าอิหม่านยังไงอะไรยังไง อิหม่านถ้าเราเรียนวิชาฟิกห์อิหม่านแปลว่าเชื่อ ทุกศาสนาบนหน้าแผ่นดินเชื่อหมด ตั้งแต่ศาสนาพุทธอิสลาม คริสเตียน พราหมณ์ สี่ศาสนาใหญ่ๆ นะที่มีบอกกันในกุรอานเนี่ยนะ จะเชื่อทั้งหมด ว่าโลกนี้มีผู้สร้าง นะเชื่อทั้งหมด แต่เราจะเชื่อยังไงแค่นั้นเองเชื่อเหมือนกับเขาไหมล่ะ เชื่อไม่เหมือนเขาเชื่อยังไงนะนี่แค่นี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ย้อนกลับไปที่อาจารย์เขมรพูดว่า อาวาลุดดีนมะริฟะตุลลอฮ์เนี่ย อาวาลนั่นแปลว่าเริ่ม เริ่มคำว่าเริ่มนี่คือเริ่มอะไร นะเหมือนเราจะกินน้ำเนี่ย เรากินน้ำสมัยเราเนี่ยนะเพราะว่าตัวครูก็อายุไกลจะแปดสิบแล้วเนี่ยนะ เราจะกินน้ำมันต้องขุดบ่อนะ พอขุดบ่อแล้วเนี่ยคนสมัยก่อนนี่เขารู้ว่าตรงไหนมีน้ำไม่มีน้ำนั่นนั่นก็คือมันมีจากตัวรู้มาก่อน เพราะนั้นเราก็เหมือนกันเราจะเริ่มศาสนาเนี่ยต้องมีตัวรู้ก่อน อ่าแล้วต้องอีมานก่อน อีมานนี่มาก่อนอิสลาม นะ ถ้าอิสลามไม่แข็งนี่เรามาเอาอิสลามก่อนนี่เสร็จแหละ เสร็จเพราะคนไม่ละหมาดเยอะบอกไม่ละหมาดเยอะไอ้คนก็ตามคนที่ไม่ละหมาด ใช่ไหม เพราะนั้นเราต้องอีมานก่อน ให้ชำนาญได้ก่อน เพราะอีมานแปลว่าเชื่อ นะอีมานแปลว่าเชื่อถ้าเอาอักษรมาอลิฟยามีมโนนสี่ตัวเนี่ย มันเป็นเชื่อไหมล่ะมันคนละเรื่องกัน นะ เพราะนั้นเรียกว่า คำว่าตัวอีมานนะอลิฟยามีมโนนสี่ตัวอลิฟในตัวหมายถึงเรื่องรัสเซีย มันขีดยาวอันเดียวแต่บอกเรื่องอะไรตรงนี้ นะ เป็นตัวเริ่มต้นในสามสิบตัว นะ ในสามสิบตัวเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาโซเฮตเนี่ยเราเห็นเป็นตัวอลิฟก็คือตัวแรก เป็นตัวสุดท้ายก็คือตัวยารวมทั้งหมดแล้วสามสิบตัว แล้วทำไมภาษาอาหรับไม่มีสามสิบตัว เราเคยสังเกตไหมว่า มันมีจุดสิบห้าตัวไม่มีจุดสิบห้าตัว ทำไมมันบอกอย่างนี้ ถ้าเรามองโลกบนหน้าแผ่นดินนี้ เรามองดวงอาทิตย์เนี่ย นะเรามองดวงเดือนเนี่ย มันมีข้างขึ้นข้างแรม ขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำนะถ้าเราไม่สังเกตจริงๆเราจะไม่รู้หรอกว่า อักษรอลิฟบาตาสามสิบตัวนี้มันมีจุดสิบห้าตัวเนี่ย มันบอกเรื่องอะไร นะว่า อีมานเนี่ย ตัวยามีจุด ตัวนอนก็มีจุด ในตัวอีมานสี่ตัวนี้มีจุดสองตัว ไม่มีจุดสองตัว เพราะนั้นความสำคัญมันให้ไม่เหมือนกัน ท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย เราต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ เพราะนั้นในวันนี้พศ ศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยกำลังจะถึงปลายทางวันนี้ วันที่ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้สามสิบ สามสิบเอ็ดเรามีเวลาอีกสามวัน เพราะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้าง บนดุนยานี้มีเจ็ดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส แล้วก็เหลืออยู่สามวัน นะว่าเหลือสามวันนี้วันอะไร อันนี้อัลลอฮฺสอนให้เรารู้ ให้เราเข้าใจว่า สุดท้ายมันต้องมีแน่อาวันมันก็มีแน่สุดท้ายมันก็มีแน่วันอาวลุวัลอาคิรุ นะ สุดท้ายเริ่มต้นก็คืออัลลอฮ์สุดท้ายก็คืออัลลอฮ์ เพราะนั้นวันนี้ เราก็มาทำความเข้าใจว่า อีมานที่ว่านี้เนี่ย ตัวอาลิฟตัวยาเนี่ยตัวเมียมตัวโนนเนี่ย ความเร้นลับ วะกุลลิอายะตินซอฮิรันบาตินันวะกุลอายะทุกๆอายะที่ซอฮิรมาบนหน้าแผ่นดินนี้มีบาตินอยู่ด้วย บริบาตินเรายังไม่รู้ เหมือนเราละหมาดเนี่ย เราเรียนแต่ชะรีอะห์ ฮะกีกัตเราไม่ได้เรียนเพราะเราไม่ได้เรียนก็แสดงเรายังไม่รู้เรื่องบาตินละหมาด เรื่องบาตินละหมาด มันมีอะไรบ้างเราก็ไม่ได้รู้หรอก เพราะนั้นทำไมต้องมาเรียนตอริกอ ผมเองเนี่ยต้องเดินทางออกจากบ้านถึงสิบหกปี นะมีอยู่คำเดียวหรอก ที่ต้องออกจากบ้าน คำนี้เป็นคำที่เราต้องเก็บมาคิดคิดมาก ฮะ คิดมากมิมบันดาวัลไลชกีอุโมกิฮิมุบายะห์มาตามยิตินยาฮิลียะห์ พอผมไม่อ่านเจอในกิตาบเนี่ย มันคำแปลว่ามันผู้ใดไม่ได้ทำมุบายอะห์ ไม่ยิตินเมื่อถึงเวลาเขาตาย ยาฮิลียะห์ตายแบบไม่คนไม่มีรู้ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เราละหมาดมากี่ปีบวชมากี่ปีออกซะกาตมาเท่าไหร่ฮัจญีไปแล้ว แต่เมื่อเราไม่ได้ทำมุบายอะห์ให้ ตายแบบยาเฮนะตายแบบยาฮิลียะห์ไม่รู้อะไรเลยไม่มี สักนิดหนึ่งเพราะนั้นเป็นเรื่องน่ากลัวผมก็เดินทางออกจากบ้าน สิบหกปี เพราะนั้นนะวันนี้เราต้องศึกษาให้ถึงที่ ยกตัวอย่างเหมือนอาจารย์ฮังลีมพูดเมื่อกี้เรื่องกะลิมะห์เนี่ย นะ ที่มากะลิมะคืออะไรมาจากไหนอย่างเนี้ยนะ มันมีสี่สี่วรรคในกะลิมะลา อิลาฮะอิลลาอัลลอฮ์ มีอยู่สี่ตำแหน่ง ตำแหน่งลาก็คืออีมาน ตำแหน่งอิลาฮะคืออิสลาม ตำแหน่งอิลลาก็คือเตาฮิด ตำแหน่งคำว่าอัลลอฮ์คือมะริฟะห์ และมันเป็นตรงกับที่อาจารย์คเมนพูดว่าอาวลุดดินมะริฟะตุลลอฮ์ เริ่มศาสนาให้เรารู้จักอัลลอฮ์ แล้วเราก็ต้องมาถามตัวเองว่าเรารู้จักเราเราเริ่มศาสนาเราเริ่มที่ไหน ถ้าเรายังหาที่เริ่มไม่เจอแล้วมันเป็นไปไม่ได้ นะมันเป็นไปไม่ได้แล้ว นะ เราต้องหาที่เริ่มก่อน นะพอได้เริ่มมันก็ถ้าเราไปมองตัวอักษรน่ะ อิสลามมันมีอยู่ห้าตัว มีอาลิฟมีซีนมีลามมีอาลิฟมีมีม มีอยู่ห้าตัว ในห้าตัวนี้ นะ ตัวลิฟมันบอกตัวเจริญ นะ ตัวซีนนี่หมายถึงตัวสาลามน พอตัวลามนี่ นะ ตัวซีนก็คือตัวสงบ นะ เจริญสงบพอตัวลามนี่เป็นตัวคำว่าสันติ พออลิฟอยู่ในลามนั้น บริสุทธิ์ พอตัวมีเบื้องหลังก็ ซื่อสัตย์ นะเจริญสงบสันติบริสุทธิ์ซื่อสัตย์ ลองคิดดูว่า ห้าตัวนี้ คำว่าเจริญคือเรื่องอะไร สงบเรื่องอะไร บริสุทธิ์เรื่องอะไร นะ เพราะนั้นนะวันนี้ถ้าเราทำไปแล้วไม่ถึงตัวบริสุทธิ์เนี่ย นะพอเราละหมาดเนี่ยมันมีเริ่มต้นในคำว่าอิกติยะ โมนายะอิคลัสเมระ ต้องมีด้วยเหรือถ้าไม่มีไม่ได้ที่ไม่ได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวในกุรอานนะในกะลามุลลอฮ์ของพระองค์เนี่ย นะอัสศอลาตุมิอารัตอะลัลมุมินีนะอิลาร็อบบีเนี่ย นะ มีการละหมาดมีการเมราจ ก้าวหาอัลลอฮ์โดยใจบริสุทธิ์เนี่ย เราจะทำให้หัวใจบริสุทธิ์เนี่ยจะทำยังไงทำได้ไหมทำไม่ได้พอทำไม่ได้ริยะมันก็มาตะกับบุรมันก็มา มาเป็นชุดมาเลย พอมันมาแล้วถามว่าละหมาดเราเป็นยังไง นะ แล้วก็อย่างว่าลาอีมานอิลาฮะอิสลามอิลลาตอฮิดอัลลอฮ์มาริฟัตเนี่ย ตัวลานี้นะกับซิฟัตวุจุด นะ พออิลาฮะได้ก็อะไรเกดามบกอมุคอลฟะกิยามฮูวะฮดะคำว่าวะฮดะนี่แปลว่าหนึ่งและหนึ่งนี่อยู่ไหนอยู่ที่อิลาฮะอิลาฮะมันอยู่ตรงไหนนี่สำคัญนะพออิลลานี่ก็คือตำแหน่งเตาเฮดมีอะไรล่ะกุดรัตอิรดัตอินมุนฮยัสมะมัสดกะลัมพอข้างหลังอีมานอิสลามเตาฮีดมะริฟัตอยู่ข้างหลังได้อะไรกอดิรนมุริดนอาริมุนฮัยยุนซามีอุนบาซีรุนมุตตะกะลิมุนเพราะนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยมียี่สิบสิฟัตในยี่สิบสิฟัตนี้ถามว่าเวลาเราละหมาดมันอยู่ตรงไหนไม่งั้นเราก็ทิ้งอัลลอฮ์ในละหมาดปากว่าอัลลอฮ์แต่ใจไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์นะนี่เรื่องมันนะวันนั้นที่ว่าอาจารย์คเมนพูดมาตะกี้ว่าเอาวะลุดดีนมะริฟัตุลลอฮ์เนี่ยนะคำว่าอาวันหมายถึงเรื่องดีนศาสนามาริฟัตเรารู้จักรู้จักอะไรบ้างเราตะกบีอัลลอฮุอักบัรนะปากเรากล่าวเข้าหาอัลลอฮ์แต่ใจเราไปไหมล่ะเพราะนั้นนะวันนี้ร่างเนี่ยมันเริ่มปฏิบัติมันต้องมันต้องผ่านเป็นกระบวนการของมันเพราะนั้นเราไปมองในงานที่บรรดาอุลามะที่เขาได้ทำไว้ได้นำทางให้กับเรามาเนี่ยนะเราเริ่มละหมาดนี่หนึ่งยืนตรงสองเนี่ยสามตักบีรสี่ฟาติฮะห้าเราก็หกเอติดานเจ็ดสุญูดแปดนั่งระวังหกรุยเก้าตายะวันสิบตายะเคสิบสลาวาสิบสองสลามสิบสามตัรเตสิบสี่ตะมันนี่นะทำไมผมต้องไปนับสิบสี่ถ้าไม่นับสิบสี่สิฟัตยี่สิบยังไม่ครบเพราะมันไม่ครบอะไรมันเกิดนะตัวตะมันนี่นะเนี่ยมันอยู่ที่สิฟัตกะลามเพราะนั้นนะวันนี้เราต้องหาครูแล้วแหละนะถ้าเราอยู่เฉยๆว่าเรารู้แค่นี้ได้แล้วแหละเออไม่มีปัญหาหรอก <laughs> วันนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่วันเราเกิดใหม่เนี่ยนะวันเราเกิดใหม่นะวันนั้นมีปัญหาเพราะทุกศาสนาไปอยู่ด้วยกันนะ เพราะนั้นนะวันนี้เมื่อเราเกิดใหม่ในวันกิยามะห์เนี่ยมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยไปรวมอยู่ที่เดียวกันนะอัลลอฮ์รู้ใครศาสนาอัลลอฮ์รู้และท่านนบีล่ะที่นบีชะฟาอะห์ให้กับอุมัตของพระองค์เนี่ยท่านจะรู้ว่าเราเป็นอุมัตของท่านเนี่ยเราเอาอะไรไปแสดง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เพราะนั้นในวันนี้อาวาลุดดีนมารฟะตุลลอฮ์เนี่ย อาวันอุกามะภาษามาลายูนะอาวันอุกามะมาเลงกันอัลลอฮ์ นะ เราเริ่มต้นเนี่ยเรารู้จักถามว่าเราจะรู้จักอัลลอฮ์เลยหรือ มันค้านกับกุรอานไหมล่ะ ฮะ มันค้านตอนไหนค้านที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าเจ้าจะต้องรู้จักตัวเองเนี่ยว่ามันอาราฟานัฟซะฮูเนี่ย มันค้านตรงนี้ เรามุ่งไปรู้จักเลยเนี่ยตัวเองยังไม่รู้จัก เพราะนั้นเราต้องรู้จักตัวเองรู้จักให้ดีด้วยไม่ใช่รู้จักเล่นๆทำไมเราต้องรู้จักเพราะว่าเรานี่เกิดมานี่นะ เรามาจากไหนตอบว่ามาจากอัลลอฮ์ แต่ถามว่าปะกะมะอยู่ไหนล่ะ อ่าเนี่ย เพราะนั้นเราต้องใช้ปัญญา นะ